สวัสดีคนคลิปนี้นะคะเราจะมาอัปเดตแจ้งข่าวนะ ตอนนี้เนี่ย ID ของเรานะคะโดนแบนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะนี่เลย โดนแบน1วันนะคะ ทุกคนก็ตอนนี้เนี่ยก็ไม่สามารถทำของฟรีให้ทุกคนดูกันได้นะตะกี้เนี่ยเรานะคะไปทำของฟรีอยู่เนี่ยอัดคลิปอยู่ดีๆนะคะ อยู่ๆก็มีข้อความอะไรขึ้นมาไม่รู้นะคะ ที่หน้าจอเนี่ยแล้วเราก็พอออกมานะคะ มันก็ขึ้นแบบนี้เลยนะว่าเราเนี่ยโดนแบนนะคะ ทุกคนโดนแบนตอนช่วง สองทุ่มยี่สิบ นะคะของวันนี้นะ ก็ในเรื่องของที่เราโดนแบนนะคะ ทุกคนจะเกี่ยวกับเรื่องของการใส่ลิงก์ YouTube Facebook อะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าเรามาดูแล้วเนี่ยว่าเราทำตรงไหนผิดนะคะ ก็คือเราไม่ได้ใส่พวกลิงก์ YouTube Facebook Discord อะไรอย่างนี้ลงไปในนี้นะคะ แต่ว่ามันจะมีจุดหนึ่งค่ะ ก็คือมันมีคำว่า YouTube นะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ เราเคยได้ยินข่าวมานะว่าการพิมพ์คำว่า YouTube เนี่ยมันไม่ค่อยจะถูกต้องใน Roblox เท่าไหร่นะคะ ทุกคนอาจจะแบบผิดกฎอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งเราลืมมาเช็คนะว่าของเราเนี่ยมันมีคำว่า YouTube อยู่ในกลุ่มค่ะ เนื่องจากว่าข้อความตรงนี้เนี่ยเราพิมพ์ทิ้งไว้ 1 ปีที่แล้วอะไรแบบนี้นะคะ มันนานมากๆแล้วก็ไม่ได้มาเช็คนะ ก็อาจจะเป็นตรงส่วนนี้นะคะ ก็เป็นอุทาหรณ์นะคะสำหรับใครเนี่ยที่พิมพ์คำว่า YouTube หรือว่ามีพวกลิงก์ Facebook Discord อะไรแบบนี้นะคะ Twitter เนี่ยก็ระวังไว้ด้วยนะคะเผื่อว่าจะโดนแบนแบบนี้นะคะ ก็เป็นอุทาหรณ์กันไปนะคะทุกคน ซึ่งการโดนแบนครั้งนี้นะคะ เรียกว่าเป็นครั้งแรกของเราเลยนะตั้งแต่เราเล่น Roblox มานะคะ ปกติเนี่ยเราเคยทำชุดแล้วก็โดนเตือนนะคะ แต่ว่าครั้งนี้โดนแบนของจริงค่ะ1วันก็เป็นอะไรที่แปลกดีนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็ยังไม่สามารถทำของฟรีได้นะคะ แต่ว่ายังไงเนี่ยเดี๋ยวจะลองดูนะว่ามันมีวิธีอื่นหรือเปล่าที่เราจะทำของฟรีเนี่ยคลิปสำหรับของฟรีให้ทุกคนดูกันนะคะ ยังไงก็รอติดตามกันนะคะ พรุ่งนี้ก็ไว้เจอกันใหม่ หรือไม่ก็อีก1วันนะคะ เพราะว่าโดนแบนค่ะ โอเคยังไงนะคะ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ